มาต่อกับบ้าน พักในสวนนะครับ ตอนนี้ได้ติดแปรลงไปละ ก็วุ่นวายพอสมควร เรื่องของการสื่อสารไม่เข้าใจ เริ่มเหนื่อย ไม่รู้จะพูดยังไงครับ เราจะว่าเราทันสมัยเกินไปมันก็ไม่ใช่ที่ เรื่องของการสื่อสารที่ไม่ค่อยเข้าใจกันนะครับ การพูดไม่ค่อยเข้าใจกัน ขึ้นแปลละ เดี๋ยวคงจะ จบ สัปดาห์หน้าได้มุงหลังคาแน่นอนครับ ก็ได้ทำกันไปพอสมควรแล้วล่ะครับ ออกไปธุระมาแป๊บเดียวกลับมาก็ผิดอีก ไม่กล้าปล่อยจริงๆครับ ไม่กล้าปล่อย ก็ไม่เข้าใจว่าเราจะทำยังไง แต่เราก็พยายามที่จะสื่อสารให้เขาเข้าใจ นะมันเป็นศิลปะในการสื่อสาร จริงๆการสื่อสารเขาไม่เข้าใจเรานะฮะ แต่เราก็ต้องทำความเข้าใจว่าทำไมเขาไม่เข้าใจเรา ก็ต้อง ย้ำกันพอสมควรเราก็จะกลายเป็นคนขี้บ่น แต่ไม่เป็นไรครับลุงตุ้มผ่านคนแบบนี้มาเยอะ ก็พอที่จะ อภัยกันได้แล้วก็แก้ไขได้ ถ้าเรามัวแต่อาศัยแรงงานไทยวันนี้ลุงตุ้มไม่ต้องทำ แรงงานต่างชาติเขาก็ทำให้เราได้ตามที่เขารู้มานะฮะแต่สิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันนอกเหนือจากที่เขารู้เราก็มีหน้าที่ต้องทำให้เขาเข้าใจเพื่อให้งานเราออกมาได้ สมความตั้งใจของเรานะฮะตามแบบของเรา ผิดพลาดเยอะนะครับว่าหลังนี้ผิดพลาดพอสมควรและเปลืองเหล็กมาก เป็นเพราะว่า เราไม่ได้มีเวลาควบคุมเขาแบบเต็มที่ รู้ละว่าต่อไปจะต้องทำยังไง เดี๋ยวค่อยๆแก้ไขกันครับ แก้ไขปัญหาเรียบร้อย จบแล้วกว่าจะจบได้ โอ้ยเหนื่อย สรุปว่า เดี๋ยววันศุกร์จะมุงหลังคา เรียบร้อยแล้ว แก้ปัญหากันจบคนก็เกือบจบ เหนื่อย แต่ไม่เป็นไรฮะสนุกดีเหนื่อยนิดนึงมันเหนื่อยใจ แต่มันไม่ได้เหนื่อยกาย หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้ทรงอย่างเนี้ยนะครับ เดี๋ยวมาดูรูปร่างกันต่อไปว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงต่อนะครับหลังจากที่ใส่หลังคาแล้วลุงตุ้มสั่งหลังคาพิเศษมา สั่งราคาจาก จังหวัดปราจีนบุรีนะครับซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้นะฮะไม่ไกลจากพนัสนิคมเท่าไหร่ประมาณสัก40 กิโลเดี๋ยวเขามาส่ง ตัดสินใจว่าเอา ช่างมืออาชีพมุงหลังคาให้ดีกว่าเพราะว่าของเรา น่าจะ ไม่ถึงนะฮะมือไม่ถึง เพราะประเมินจาก การทำงานแล้วประเมินจากการสื่อสารแล้ว ข้อผิดพลาดน่าจะเยอะอยู่ นะฮะ ทักษะของช่างเราก็ยังไม่ได้ วันศุกร์นะครับเดี๋ยวมุงหลังคาเดี๋ยวลุงตุ้มจะถ่ายให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวตรงนี้หันมาดู ห้องน้ำกันบ้าง ห้องน้ำก็ไปเยอะแล้วครับ สร้างไปก็พอสมควรแล้วล่ะ ทำขึ้นไปพร้อมๆกันช่างนี้ช่างอีกชุดหนึ่ง ช่างต่างชาติแต่ช่างคนนี้ทำดีครับ นะฮะ ฉาบปูนละในห้องน้ำ ตัวนี้เป็นสไตล์ loft นะครับเดี๋ยวให้ดูว่า loft เป็นยังไงนะ คือช่างคนนี้ไม่ดื้อ ก็เป็นคนที่ทำงานแบบ เอาใจใส่กับงานแล้วก็สั่งอะไรก็ทำไม่เป็นก็ถามก็โอเค ก็ถือว่าต่อไปก็ทำงานด้วยกันได้นะครับ นี่ครับฉาบปูนอย่างนี้ ฉาบปูนประมาณนี้นะครับ ไม่ปูกระเบื้องแม่อะไรทั้งนั้นนะครับเอาสไตล์ดิบๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวช่างคนนี้ก็ต้องทำงานกันต่อทำงานในสวนลุงตุ้มต่อ เอาไป ทำบ้านทำรั้วทำกำแพงทำห้องน้ำให้ลูกค้าที่ซื้อที่ไป บ่นอีกครั้ง <laughs> ค่อนข้างที่จะเหนื่อยอ่อนกับการทำบ้านนิดนึงช่างดื้อกันไปจริงๆ ผมคิดว่าจบชุดนี้แล้วผมก็คงต้องเปลี่ยนช่างแล้วล่ะเพราะชุดนี้คงคุยไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวให้เขาจบหลังคาก่อนและที่เหลือเราก็ ไปหา ช่างที่ฝีมือดีกว่านี้นิดนึงมาทำพวก ผนังพวกติดประตู ติดหน้าต่างนะฮะแต่โครงหน้าต่างได้ทำไว้แล้ว นะโครงหน้าต่างทำไว้แล้วเรียบร้อยนะครับหน้าต่างของตุ้มเป็นบาน UPVC มีมุ้งลวดในตัวนะครับผมซื้อจากไทยวัสดุมา ให้ดูรอบๆว่าเป็นอย่างนี้นะครับ คลิปนี้คงไม่ทำเยอะนะครับ ทำสั้นๆฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับการติดตามรับชมครับ ฝากขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ